เริ่มต้นข่าวแรกของเรานะคะ ต้องบอกว่าทำเอาแฟนๆเนี่ยตกอกตกใจเลยทีเดียวค่ะ เมื่อนักร้องหนุ่มเอ๊ะละอองฟองนะคะ เกิดอุบัติเหตุหนักจักรยานล้มนะคะ จนกระดูกคอเนี่ยหัก แล้วก็มีเลือดออกในสมองด้วยค่ะ ออกมาโพสต์เป็นอุทาหรณ์ให้กับแฟนๆ แล้วก็ตัวเองด้วยนะคะ หลังนักร้องหนุ่มเอ๊ะละอองฟอง ได้ประสบอุบัติเหตุจักรยานล้ม กระดูกคอหัก แล้วก็มีเลือดออกในสมอง จนต้องเข้ารับการรักษาโดยด่วนเลยค่ะ ซึ่งเอ๊ะละอองฟองก็ได้โพสต์ใน ไอ จี ส่วนตัว ลงภาพตัวเองขณะรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะ พร้อมกับเขียนข้อความว่า ขอฝากอุทาหรณ์ให้ทุกท่าน อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ทุกเวลา ใส่อุปกรณ์ป้องกันครบ แต่ก็ยังประสบอุบัติเหตุจักรยานล้ม ขณะนี้มีอาการเลือดออกในสมอง ตอนนี้ดีขึ้นแล้ว กระดูกคอหักแต่ว่าไม่ทับเส้นประสาท ใบหน้ามีบาดแผลต้องรักษาเป็นระยะเวลาหนึ่ง โดยใช้ปลอกคอดามคอไว้ หกถึงแปด สัปดาห์ เพื่อให้กระดูกคอประสาน ตอนนี้พ้นขีดอันตรายแล้ว กำลังฟื้นตัวดีขึ้นตามลำดับค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วง ส่งกำลังใจมาให้ โดยทางด้านแฟนๆ แล้วก็เพื่อนๆในวงการ ต่างเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจ พร้อมอวยพรให้หายไวๆค่ะ